คอมเมนต์ชาวเวียดนามถล่มยับ หลังตู้เย็น เตรียมกลับมาเล่นในลีกเวียดนาม เรียกร้องให้สหพันธ์วอลเลย์บอลตรวจเพศก่อน ตู้เย็นกลับมาแล้ว เหงียน ถิ บิ เตวียนคืนสนาม เตรียมพร้อมคว้าแชมป์ลีกเวียดนาม หลังจากถอนตัวจากทีมชาติ และเวทีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ด้วยเหตุผลด้านความไม่โปร่งใสของกฎระเบียบ FIVB ล่าสุด ตู้เย็น หรือเหงียน ถิ บิ เตวียน ได้กลับมาฝึกซ้อมกับต้นสังกัดนินบินอย่างเป็นทางการแล้ว และเตรียมไล่ล่าแชมป์ลีกภายในประเทศ ในรอบที่สองของการแข่งขันชิงแชมป์เวียดนามปี สองพันยี่สิบห้า โดยโค้ชไททันตงได้เผยกับ SGGP ว่า ขณะนี้ บิเตวียน ได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมแล้ว เรากำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันระดับอาชีพ เธอมีความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างเป็นมืออาชีพ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเกี่ยวกับประเด็นนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามไม่ควรปล่อยให้ตู้เย็นลงเล่นกับสโมสรนินบิน เพราะมันไม่ยุติธรรมกับสโมสรอื่นๆ เนื่องจากตู้เย็นถูกสงสัยเกี่ยวกับเพศโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ทำให้ตู้เย็นกลัวและปฏิเสธการเข้าร่วมทีมชาติ ดังนั้นมันจึงชัดเจนแล้วว่าตู้เย็นเป็นเพศชาย แต่ทำไมเขาถึงยังเล่นให้กับทีมหญิงของนินบินได้ ถ้าหากเป็นทีมชายก็ถือว่าโอเค มุมมองท่านต่อมาครับ ความจริงก็คือว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการบูลลี่ไก่ในบ้านของตัวเองอีกแล้ว ออกมาปกป้องไม่เห็นเหมือนตอนที่ไปแข่งขันในต่างประเทศเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า หนีกลับบ้าน ไม่กล้าไปแข่งขันในเมืองไทย แต่กลับลงเล่นในลีกภายในประเทศ แล้วสโมสรอื่นๆ จะปล่อยเขาไปอย่างนั้นเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากตู้เย็นยังคงเล่นให้กับทีมหญิงของนินบินอยู่ ปีนี้แต่ละสโมสรก็ควรจะมีนักกีฬาชายได้หนึ่งคนเพื่อความยุติธรรม ในรายการชิงแชมป์โลกมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ทำไมลีกภายในประเทศถึงยังใช้ทีมผสมอยู่ แฟนวอลเลย์บอลหวังว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจะมีความยุติธรรมนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ในความคิดของผม ถ้าหากตู้เย็นไม่กล้าลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกอันทรงเกียรติในวงเล็บอาจเป็นเพราะเขาไม่ผ่านเกณฑ์ เขาก็ไม่ควรลงแข่งขันลีกภายในประเทศอีกต่อไป เพื่อสร้างความยุติธรรมให้กับทีมภายในประเทศ ถึงเวลาแล้วที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจะต้องชัดเจนและโปร่งใสเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าคลุมเครืออีกต่อไป เป็นเพราะความคลุมเครือและการขาดความโปร่งใสของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามนี่แหละ ที่ทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ คอมเมนต์ถัดมาครับ ทีมที่เหลือควรจะฟ้องนะ ถ้าหากไม่ตรวจเพศ และปล่อยให้เขาฉีดฮอร์โมนเพศชาย แล้วตบใส่หัวคนอื่น ใครมันจะไปทนไหว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ตอนนี้ฉันยังไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่ แต่ถ้าหากไม่กลับไปเล่นทีมชาติ เพื่อแข่งขันกีฬาซีเกมช่วงปลายปี ฉันก็จะเกลียดจริงๆแล้วนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ผมขอเสนอให้สโมสรต่างๆ ไปขอให้สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม เพิ่มกฎระเบียบ เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับนักกีฬาของพวกเรา ผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งมีข้อเสนอแนะที่ดีมาก ซึ่งสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย เมื่อมีสโมสรอย่างน้อยหนึ่งสโมสรร้องเรียน พวกเราต้องตรวจโครโมโซมหรือสารกระตุ้น ถ้าหากเป็นความจริง สโมสรที่ใช้นักกีฬาคนนั้นจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย แต่ถ้าหากไม่เป็นความจริง สโมสรที่ร้องเรียนจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายร่วมกัน ลองทำดูนะ แล้วมาดูกันว่า ตู้เย็นและสโมสรนินบิน จะกล้าลงทะเบียนเข้าร่วมการแข่งขันไหม ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อะไรกันครับเนี่ย ชิงแชมป์โลกไม่กล้าเข้าร่วม แต่ลีกภายในประเทศจะกลับมาตบให้พื้นแตก เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โคตรตลกเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตอนไปแข่งในต่างประเทศก็หนีหาย แต่ตอนนี้เธอจะกลับมารังแกสาวๆคนอื่นในลีกภายในประเทศ ถึงแม้ว่าจะอยากปกป้อง แต่ก็คงจะไม่สามารถปกป้องอะไรได้แล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมอื่นต้องร่วมกันฟ้องสหพันธ์วอลเลย์บอล แบนตู้เย็นห้ามเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อความเป็นธรรมกับนักกีฬาคนอื่นๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ ตลกดีนะ เดี๋ยวพอถึงซีเกม ก็จะไม่เข้าร่วมการแข่งขัน ด้วยเหตุผลส่วนตัวอีกครั้ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สิ่งที่แฟนๆต้องการเห็นก็คือความจริง ไม่ใช่ความคลุมเครือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และถ้าหากซีเกม ตู้เย็นไม่เข้าร่วมการแข่งขันอีก ตอนนั้นแฟนๆก็คงจะเข้าใจแล้วว่า FIVB พูดถูก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเวียดนามกำลังเล่นสกปรก ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม มุมมองท่านต่อมาครับ ในระดับนานาชาติบอกว่า FIVB ไม่โปร่งใสและยุติธรรม แต่พอในระดับประเทศ ความยุติธรรมเกิดขึ้นทันที คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่รู้ว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลกำลังคิดอะไรอยู่ ลีกในประเทศ เขาทุบใส่สาวๆอย่างโหด แต่พอถึงซีเกมครั้งหน้า เขาก็คงจะมีเหตุผลส่วนตัวอีก ซีเกมหนนี้ ประเทศไทยเข้มงวดมาก ลองดูซิว่าเขาจะหลบซ่อนอีกไหม หรือจะทำให้มันกระจ่างชัดไปเลย เพื่อไม่ให้เวียดนามต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงอีก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แบนไปเลย ถ้าหากไม่โปร่งใสกับนานาชาติ ก็ไม่ควรปล่อยให้แข่งขันลีกภายในประเทศ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า การรับใช้ทีมชาติมันไม่มีเกียรติหรอ ทำไมถึงรับใช้แต่สโมสร ถ้าหากไม่รับใช้ทีมชาติ ก็ควรจะแบนสโมสรด้วย สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม ควรสร้างความเป็นธรรมให้กับสโมสร ทั่วโลกต่างหวาดกลัว มีแต่ความคดโกง ปกปิด และจะวางรากฐานด้านกีฬาที่แท้จริงได้ยังไง คอมเมนต์ท่านมาครับ พอจะออกไปต่างประเทศ ก็หลบหลบซ่อนๆ ไม่กล้าเผชิญหน้า กลับมาแข่งขันภายในประเทศ ไม่รู้สึกอายบ้างหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า การที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม อนุญาตให้ตู้เย็นเข้าร่วมการแข่งขันนั้น มันไม่ยุติธรรมและไม่โปร่งใสต่อนักกีฬาและทีมวอลเลย์บอลภายในประเทศเลย นักกีฬาตัวเก่งที่ปฏิเสธการรับใช้ชาติ และสร้างความยากลำบากให้กับทีมชาติ เขาต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือถูกแบนจากการแข่งขันลีกภายในประเทศ มุมมองท่านต่อมาครับ แล้วมันยุติธรรมกับทีมในประเทศไหม ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ให้ตู้เย็นไปเล่นกับทีมชายดีกว่า จะได้ไม่มีข้อโต้แย้ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ และมันยุติธรรมกับสโมสรอื่นเหรอ สหพันธ์วอลเลย์บอลควรตรวจสอบนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมอื่นควรขอให้ตรวจสอบเพื่อความยุติธรรม ครั้งเดียวก็ว่าไปอย่าง แต่นี่มันกี่ครั้งแล้ว ควรทำให้มันชัดเจนสักครั้ง จะได้จบๆไป คอมเมนต์ท่านมาครับ ต้องทำมันให้ชัดเจน ทำแบบนี้ไม่ดีเลย แล้วยังทำให้ทีมอื่นเสียเปรียบอีกด้วย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เอาผู้ชายคนนี้ไปตรวจเถอะ ไม่งั้น เขาก็จะมารังแกผู้หญิง แล้วมันยุติธรรมตรงไหนเหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ หยุดเถอะ แล้วไปหางานอื่นทำ หรือไม่ก็ไปแข่งขันกับลีกผู้ชาย นี่มันสร้างความอับอายให้กับวงการวอลเลย์บอลหญิงภายในประเทศ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คุณควรออกไปเพื่อให้การแข่งขันมีความยุติธรรม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากเก่งจริง ก็ไปแข่งขันในต่างประเทศสิ จะมารังแกสาวๆในประเทศตัวเองทำไม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ก็แค่ไปประเทศไทยเพื่อไปแปลงเพศ แต่ก็ไม่ยอมไป และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ เก่งที่สุดในเวียดนาม แต่ไม่สามารถไปแข่งขันในระดับนานาชาติได้ มันจะมีประโยชน์อะไร มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจซาว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลอาเซียน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามถล่มยับ หลังตู้เย็น เตรียมกลับมาเล่นในลีกเวียดนาม เรียกร้องให้สหพันธ์วอลเลย์บอลตรวจเพศก่อน หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ